สวัสดียาม สิบเอ็ดโมงป่ายแล้วเจ้า มีตึงกาแฟ มีตึงชาเจ้า <laughs> ปะเป้าเนาะ บะเต้าน้อย น้องเขยซื้อมาจากกาดกองทรายมาให้ <laughs> ฝนปะตึงบ่ฮื้อเหือดเม็ด <laughs> เงียบไปก็ได้ก็อ่อยมา เอาอู้ถึงอ่า สมัยนี้ ที่ไหนเปิ้นก็มีอ่าสกายวอล์กเนาะ มีอยู่ทั่วไป โดยติบ้านเราก็มีละปูน ลำปาง ข้อมีทั่วเจ้า เอาดีเนาะ ทำให้กึดถึงอ่า ตอนนั้นน้องพล บัดเดี๋ยวนี้น้องพลจะสามสิบสิงหานะเจ้า วันที่เดือน เออ เดือนนี้ละกะ สิบสี่ หาว่าเดือนหน้า เดือนนี้แล้วเจ้า เอ่อ เปิ้นจบ อนุบาลสาม ป้อเปิ้นก็สัญญาว่าจะปาไปกอยไปแอวออสเตรเลีย ไปดูแกงกรู เอ่อ อ๋อ ตอนนั้นน้องพลกำลังน่าฮักน่าจังเจ้า ห้าขวบ ห้าขวบปลายนะเจ้า เอ่อ บกองเงิน เข้าไป เตียน ที่เราจะเดินไปขึ้นเครื่องบินนะเจ้า ที่สุวรรณภูมิเนาะ มันก็ ตางมันลื่นเนาะ โอ้ น้องพล เปิ้นนั้น เอาป่อข้าง เอาแม่ข้าง มันก็สไลด์ไปมันบ่เดินนะ <laughs> เปิ้นแต่งตัวเป็นชุดเอ่ออุลตร้าแมน เอ่อสไปเดอร์แมนอะไรอย่างนั้นนะมีกุอย่างอะเจ้า บ่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเลย ใส่มนุษย์ไฟฟ้าใส่อย่างนั้นนะ <laughs> คนเปิ้นก็พอกันเนาะ มันกำลังน่าจังละอ่อน <laughs> บกองไปถึงก่อน รถเปิ้นก็เอามาส่งให้ที่สนามบินเลย เอาก็เจ้ารถขับกัน อัน เตียนเพอเจ้า ไปเพอร์ส เพอร์ส เอ่อ เปิ้นก็มีกระเบเจ้า เบก็คืออ่าว เปิ้นเป็นทะเลเจ้า มีก็อ่าว อ่า เฮาก็เจ้ารถขับ แล้วก็ ที่แรกก็ไปจอดที่อัน นั่นก็ อควาเรียมเจ้า Sea Aquarium เอ่อ เพราะว่าขวายมาก็กั๋วคนนัก เฮาก็ไปเจ๊า มันตลกน้องน้องพลอะ ขี้เล่นขี้ตลก บ่กองไปจอดรถลงไป มันว่าไม่ไหน แกงการูบ่หันสักตัว <laughs> Where is kangaroo? I don't see any. <laughs> ก็โอ้อควาเรียมเปิ้นก็น่าดูเจ้า ปลานักเจ้า มันอยู่ในทะเลเลยเนาะ จากอ่าซูอควาเรียมก็แหมวันสองวันต่อมาเราก็ไปอันที่ Tree Top Walk Tree กับต้นไม้เนาะ Top กับบนต้นไม้ เดินบนบนต้นไม้เจ็ดต้นเลยอะป่ายมันกันแล้ว แล้วต้นไม้ที่ออสเตรเลียพวกก็เป็นต้นไม้ใหญ่เจ้า มันเป็นไม้ยักษ์เจ้า Giant Valley Giant Valley Tree ต้นไม้ยักษ์ เป็นหุบหุบหุบเขาต้นไม้ยักษ์อุ้ยสูงหวาดเสียวข้าเจ้าก็บ่ฮู้ว่า ต้องเดินนั้นกระจกแล้วก่อน ตอนแรกมันก็เป็นไม้เนาะ ทางเดินเป็นไม้ อ้าว ก็เดี๋ยวก็ห่างไปห่างไป ก็เดี๋ยวก็เป็นกระจก โอ้ยข้าเจ้าจะเป็นลม ถ้าฮู้ตอนแรกว่าเป็นอย่างนั้นบ่ไปแล้วเพราะป้อลูกไปคนเดียวสองคนเด้อ <laughs> ไปเตื้อนั้นก็หมดไปหลายบาทอยู่ แล้วก็อันเขาก็ไปกินข้าวฮะนะในป่าฮะ โอ้ต้นไม้เป็นใหญ่เจ้า รถเข้าจอดพงพงไม้อะเจ้า รถจอดได้เป็นกันเลยเจ้า ต้นไม้ยักษ์เปิ้น แล้วอันตังปูนเปิ้นเวลาต้นไม้เปิ้นโกนเปิ้นตายเปิ้นก็บ่เปิ้นก็บ่เก็บเจ้า เปิ้นก็ปล่อยให้นอนฮะให้ผุผุไปเป็นปุ๋ยเป็นหยัง เห็ดก็ออกเจ้า อืมแล้วก็อันเฮากินข้าวกัน ก็อันก็เดี๋ยวอันไอ้น้องนั่นเดินมา มันไอ้มอกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยไอ้นัตตี้ก็ฮ้อมกินข้าวตัวอ่ะ มันก็กินข้าวตัวอ่ะ ได้ไปกู้เล่นน้องพลแต่ตัวนี้ไปตั้งแต่กับปะปะมันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผ่านไปทางทะเล เออ ไปตี้เปิ้นว่ายน้ำกั๋น โอ้ ไอ้นัตตี้จ๋มฟูจ๋มฟูอยู่หั้น เพราะว่าอันเนี้ย ไอ้นัตตี้อะ น้อง อ่า ฮิวยังบ่เจื้อเฮา เฮาว่าหั้นเหรอ กระเป๋ามันวางอยู่หั้นเหรอ <laughs> จ๋ำกระเป๋ามันได้ จ๋ำแป้มันได้ <laughs> น้องพลก็ได้เพื่อน มันก็เขียนจดหมายมาหาหลายเตื้อ แต่บ่ได้มาเมืองไทย ละอ่อนเปิ้นยังต้องเฮียนหื้อจบก่อนนะเจ้า บางทีเปิ้นได้คะแนนดี ป้อแม่เปิ้นก็หื้อ หื้อเงินมาแอ่วอะเจ้า อู้ กิ๋นบะเต้ากั๋นเน่อ บ่ได้กิ๋นบะเต้ามาสองสามวันละ อ่า แก๋งเห็ดหม้อนี้ก็ถ้าจะได้เอาขว้างเจ้า ตอนแรกข้าเจ้าว่าจะใส่พริกสามเม็ด แล้วก็เฮาก็ อ๋อ มันเก่าแล้วเฮาก็เด็ดขั้วมันแล้วก็ล้างเปาะกั๋น เออ ขนังลืม บ่ได้เอาออก ใส่ไปเหียจะหลายเม็ด กิ๋นแล้วเจ็บต๊องเจ้า บ่ได้เผ็ด <laughs> เหลือว่าจะตัก ตักเห็ดกิ๋นนะเจ้า น้ำกิ๋นบ่ได้ละ <laughs> จะทำใหม่เจ้า <laughs> จะเปลี่ยน อู้เถิงทริปออสเตรเลียเนาะ ก็หมดไปหลายบาทเจ้า มันสมัยก่อนนั้น เอา เอากล้องถ่ายรูปของ ของป้อมาใจ๊แล้วมันก็สีมันบ่ค่อยงาม มันก็จ๋างไปเหีย เอ่อ แล้วมาแหมก่อนสึนามิ ก่อนสึนามินะเจ้า ไปแอ่ว เอ่อ ไปภูเก็ตเจ้า ภูเก็ตเฮาก็เหมือนกั๋น ตี้ ตี้ออสเตรเลียเฮาก็เจ้ารถขับ แล้วก็ไปภูเก็ตนี่ก็เจ้ารถขับเหมือนกั๋น ก็อันนั้นเปิ้นมี อ่า ไดโนพาร์คอะเจ้า โอ้โห แปง ตั๋วจ๋ำได้ว่าหกร้อยอะ เฮาเข้าไปตวยเตื้อสองเตื้อ เฮาก็เลยป่อยไปสองคนป้อลูก <laughs> ตั๋วมันแปง เฮาก็จิบ นั่งจิบค็อกเทลอยู่หน้าหั้นรอเขา อ่า มาคิดดูสตางค์แล้วพอๆ กับไปออสเตรเลีย จะน้อยกว่าน้อย <laughs> แล้วก็แหมปี๋นึ่ง น้องพลก็ฮบไปอัน ฮบไปภูเก็ตแหม มันจะไปแอ่วนะ ไดโนพาร์คมันนะ แล้วก็น้องสาวเอื้องอะ เอื้องมายาปะสักว่า เออ ข้อ ถ้าป้อปะตวยใจ๋ไปภูเก็ตแหมป่านนี้ก็ได้ตั้งฮูปสามคนป้อแม่ลูกละ <laughs> ไปฮะ ไปตั๊ดสึนามิฮะเจ้า แล้วก็ เอ่อ เอ๊ะ ไป ไปอยู่รีสอร์ทตี้กะตะ กะตะบริส มารีนา รีสอร์ท แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนนึ่งมันเปิดสปาอยู่แถวนั้น แถวกะตะกะโรนอย่างนั้น ลวดเงียบหายแสบไปเลยเจ้า เขาเกยมาบ้านเฮา มาพัก มาอยู่ตี้ตูบ ตี้บังกะโล ลวดเงียบหายแสบไปเลย ถ้าจะไปก็สึนามิปู้นละ เพราะว่าบ้านเขาอยู่หั้นพอดีเลย ร้านเขา <laughs> วันหลังกึ๊ดหยังได้อู้ใหม่เนาะ เรื่องทริปตี้ออสเตรเลีย พอก็ไปดูแกงการู โอ้ย เข้าใก้มันบ่ได้ มันสวกเจ้า เดี๋ยวมันเตะเอา อ้าว เปิ้นมาส่งของ มาต้อง น้องป้าอยู่เพเจ้า เสาะสตางค์ก่อนนะ โอเคลูก โอเค โอเค น้องป้ามีเพลูก มาเจ้า น้อง ลูกจะพูดฟัง ธนพล โอ้ บ่ได้ปิด บ่ได้ปิดโทรศัพท์ฟัง บ่ใจ้ของเฮาสักกำ <laughs> เป๋นของ ของลูกเจ้า <laughs> เป๋นของธนพล โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า ขอกิ๋นนั้น ขนมปังกับแตงโมก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า